สวัสดีครับวันนี้อู่ช่างเล็กนะครับวันนี้มาอีกแล้วนะครับเรือนไมล์ dmax นะครับอาการ ลูกค้าบอกนะครับเข็มไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้เช็คดูนะครับไฟไม่ติดสักดวงนะครับ จ่ายไฟดูนะครับตอนนี้กำลังไล่หาตัวเสียนะครับตรวจเช็ควัดไฟนะครับว่าไฟไม่มาตัวไหนบ้างนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเจอตัวไหนเสียจะเสีย1ตัว2ตัว3ตัวหรืออาจจะหลายตัวนะครับตัวนี้ สนใจส่งมาซ่อมได้นะครับเรือนไมล์ dmax หรือเรือนไมล์วีโก้นะครับอู่ช่างเล็กรับซ่อมนะครับ เช็คไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเจอตัวไหนเสียนะครับ วัดไปวัดมานะครับไฟไม่มาสักตัวนะครับตอนนี้ หลอด LED ก็ไม่ติดนะครับ ตอนนี้ไฟมาแล้วนะครับ12โวลต์เข้ามาแต่ไฟ5โวลต์ไม่มานะครับ ไม่มีสักตัวนะครับตรงเกจวัดนะครับ เกจความเร็วนะครับเกจน้ำมันนะครับ ไม่มีไฟมาเลี้ยงเลยนะครับ มาเจอตัวเสียแล้วก็ถอดนะครับถอดเปลี่ยนนะครับ ถอดเปลี่ยนมันทุกตัวเลยครับตัวไหนเสียต้อง ผู้ต้องสงสัยนะครับเปลี่ยนเลย นะครับ เปลี่ยนไปนะครับ ตัวนี้สนใจส่งมาซ่อมได้นะครับเดี๋ยวเบอร์ทิ้งไว้ให้ในคลิปนะครับ เรือนไมล์ dmax วีโก้นะครับ ตัวไหนมีอะไรขายนะครับผมก็ซ่อมได้หมดแหละครับ ที่อู่ช่างเล็กนะครับ จะส่งเฉพาะเรือนไมล์มาหรือว่าเอารถมาก็ได้นะครับ ตอนนี้ถอดมาก็ได้นะครับ ถ้าอะไรมีถ้าไม่เสียตัวสำคัญก็ซ่อมได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวสนใจส่งมาซ่อมได้นะครับที่อู่ช่างเล็กนะครับไล่ไปเจอตัวเสียก็เปลี่ยนนะครับตัวนี้ เยอะนะครับ เรือนไมล์ตัวนี้เสียเยอะนะครับ 4-5 ตัวนะครับ เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับก็ตัดขาตัดอะไรให้เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับเปลี่ยนเสร็จแล้วลองมาเทสดูเสียบไฟให้ถูกขั้วนะครับอย่าเสียบผิดขั้วนะครับเสียบผิดขั้ว ไหม้นะครับ เปิดดูนะครับไฟก็ติดแล้วนะครับตอนนี้ตอนแรกมาไม่ติดตอนนี้ติดครบทุกดวงนะครับ เข็มก็กวาดนะครับ
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวลองเสียบดูนะครับ
ครับอยู่บ้านครับ
เปิด ปิดเทสหลายๆรอบนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ
ครับ
เมื่อติดแล้วนะครับก็ประกอบส่งลูกค้านะครับตอนนี้